Chrono Trigger กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมช่อง Mayuou Channel แล้ววันนี้คุณก็อยู่กับเกม Chrono Trigger ใน part ที่ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม น่าจะ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะ โอเค จาก part ที่แล้วเนี่ยเราก็สู้กับไอตัวข้างบนไม่ไหวนะครับ เฮ้ย มึงเร็ว มึงเร็วไปไหน โอ้ย skill มันเยอะเกิน อีอะยกแผง โอ้ย เจอกันอีเตไคหน้านะครับ ผมก็เลยต้องไปฟาร์มเวลมาหน่อย แล้วมันก็เกิดผิดพลาดทางเทคนิคก็คือ save มันหายครับ จนผมต้องมาเล่นใหม่เนาะ แต่ตอนนี้ก็เล่นใหม่จนถึงที่เดิมแล้ว อ่ะ แล้วตอนนี้ผมก็ฟาร์ม ฟาร์มไอ้พวกท่าท่าของทุกคนครบแล้วนะครับ โดยไอ้ตัวหินนั่นแหละ วนฟาร์มไป เนี่ยวนฟาร์มจะได้ตังค์โคตรเยอะ แล้วก็ไปซื้อพวกของเตรียมไอ้นี่ละ ได้ท่าครบท่า double triple อะไรพวกนี้ครบอุปกรณ์เรียบร้อย ไม่มีอะไรแบบขาดเหลือ ที่เหลือก็คือฝีมือในการผ่านนะครับ แล้วก็เออมันจะมีไอตัว guardian จำได้ไหมในในอาณาจักรซิลเนี่ย ผมก็ไปทำการชนะมันนะครับ ก็ได้ของมาเล็กๆน้อยๆนะ แต่สุดท้ายก็โดนจับอยู่ดีนั่นแหละ ไม่ไม่ต่างกันเท่าไหร่ โอเค เราไปฆ่าไอตัวข้างบนกันดีกว่า แต่อาจจะโดนเวทแรงแรงอยู่เหมือนเดิมครับ ไป พวกตอนปั๊มแต่ โอเค ขึ้นมาแล้ว ไป เหมือนเดิมเลย มันหายไปแล้ว กลุ่มกลุ่มกลุ่ม เริ่มมาเนี่ยเราจะใช้ท่า เราจะใช้ท่าของมารก่อนนะครับ แล้วลูกกาก็เพิ่มพลังป้องกัน โอ้ ถือว่าไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ถือว่าดีนะ โอ้ย เยอะเกินไปแล้ว เอ่อ คอมโบ นี่ ฟิว ตุ้ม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  เท่าไหร่ครับ เด็กยก อืม โอ้ เดี๋ยวเธอหน้าอาจจะต้องฮิวแล้วล่ะ ทุ่ม เอื้อสามส่วน เอื้อเพื่อหาย เรียบร้อย มันน่าจะทำอะไรไม่ได้แล้ว easy แล้วครับคราวนี้ ฟาร์มมาแบบเต็มสูบ เริ่มทำการฟื้นฟูแขนไม่ไม่ต้องฟื้น อืม ฟื้นใช่ไหม ฟื้นก็มาโดนต่อครับ เชี่ย เฮียเฮียฟื้นฟูแขนแล้วก็ แอะตายเรียบร้อย หลังจากฟาร์มมาอย่างยาวนานมันก็ออกดอกออกผลสักที โอ้โห เรียบร้อยยศ เอ็ก พี สามพันเงินสามหมื่นโคโนเวลเพิ่มขึ้นลูกาเวลเพิ่มขึ้นมาเวลเพิ่มไหมไม่เพิ่มโอเค คราวนี้ก็น่าจะผ่านสบายหลายๆส่วนแล้วนะ โอ้ แทมแทมแทแทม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  โอ้พระเฮ้ยน่ามัน เมอร์เซีย ใช่ข้าเองแต่พวกท่านรู้จักชื่อข้าได้อย่างไรข้าไม่คิดว่าเราเคยเจอมาก่อนที่สำคัญกว่านั้นราชินีระวังสมุทรล่ะ ท่านรู้หรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้น งั้นเหรอ จิตใจของราชินีได้ถูกกัดกินโดยสิ่งนั้นแล้ว ดูเหมือนว่ายิ่งเครื่องใหญ่เครื่องจักรแมมมอธดูดซับพลังงานไปเท่าไหร่ก็ยิ่งนำเอาองค์ราชินีสู่ความบ้าคลั่งมากขึ้นเท่านั้น ลาวอตได้ยึดจิตใจของเธอจากนั้นจากการหลับไหลภายใต้คลื่น อะไรวะ เราต้องหนีผนึกคลายแล้วภูเขากำลังถล่มมาเถอะเร็วเข้า ท่านผู้เฒ่าพระภูเขาความทุกข์ ว้าวบามาภูเขากำลังตกลงมา ยังไงครับ เปรงตก ตกอะไรวะ อ๋อตกจริงๆด้วย กรุม อ่ะยังไงต่อ ให้กลับมาแล้ว ลาวอสหลับไหลอยู่ในส่วนลึกใต้พื้นโลก ดูดซับพลังงานของดาวดวงนี้ อีกไม่นานเครื่องจักรแมมมอสก็จะทำให้ตกขึ้นแล้ว โอ้ ต้องรีบก่อนมันจะสายเกินไป ท่านผู้เฒ่าท่านหญิงซาร่าอยู่ที่นี่ อะไรนะซาร่าเนี่ย ท่านหญิงซาร่าถ้ามาทำอะไรที่แบบนี้ หยุดลดค่าของตัวเองเถิด พวกเราเหล่าผู้บรรลุครั้งหนึ่งก็เหมือนกับพวกท่าน ความแตกต่างเพียงหนึ่งเดียวระหว่างตอนนี้คือเรากลายเป็นตุ๊กตาชักใยของลาวอส ที่นี่สกปรกเสียจริง เมอร์ซิเออร์ เมอร์ซิออ <laughs> เอออย่างนั้นเมอร์ซิออ ตอนนี้ภูเขาถล่มมาข้ารู้ว่าข้าจะพบท่านได้ที่นี่ แต่มันปลอดภัยสำหรับท่านที่จะออกจากวังจริงหรือ <laughs> เดี๋ยวนะ ปลอดภัยหรือไม่นั้น <laughs> เมื่อกี้มาเมอร์ซิออดีกว่า <laughs> ปลอดภัยหรือไม่นั้นไม่สำคัญแล้ววังสมุทรนั้นเสร็จสมบูรณ์แล้ว งั้นเราก็แพ้ ยังไม่ทั้งหมด ถ้าไม่มีค่าเครื่องแมมมอสก็ไม่อาจทำงานได้ข้าไม่ยอมใช้มันอีกแล้ว ข้าเปิดสกายเวย์ทิ้งไว้ได้โปรดถ้าต้องหยุดแม่ของข้า จุดจุดที่รัก อ๋อไม่ใช่ ดันตัน มันคงไม่ดีแน่ถ้าท่านไม่ยอมให้เครื่องเดินนะ ดันตันจะมาอยู่กับเธอ ฮ่าฮ่าฮ่าอ่าเจ้าฟอสซิลพูดได้ด้วย เงียบซะ เอื้อ เอื้อโอ้ง่ายยังวะ เจ้าจะไปวังสมุทรกับข้าถ้าก่อเรื่องแล้วก็ชีวิตของเจ้าข้าจะไม่รับผิดชอบหรอกนะ ซาร่า เอื้อไอ้สัส ลูกๆของราชินีนี่ไม่รู้หน้าที่กันสักคนเลยหรือไงนะ เฮ้ยเดี๋ยวโดนโอ้ไม่ต้องรีบไป ข้ายิ่งกว่ายิงดีแต่อีกที่จะปลิดชีพของไข่มุกน้อยนี่ถ้าข้าได้หาได้กลัวราชินีนะ เราไว้ได้ยังซาร่าแม่ของท่านรออยู่ ง่ายจังเฮ้ย ไม่บวกเลยวะ โถเอ้ย อ่ะมาติออ มาติออ ข้าเป็นเป็นไร แต่เราต้องไปช่วยท่านหญิง ช่วยท่านหญิงซาร่า ไม่งั้นจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นแน่ ไม่มีหวังในการช่วยเหลือเธอเลย ไม่มีแม้แต่ท่านเมอริออ ถ้าแผนของเราเช่นนี้สำเร็จเมื่อไหร่ก็ไม่มีความหวังสำหรับชีวิตท่านก็รู้ ท่าน ท่านจะไปยับยั้งเธอเหรอ ใช่ใช่ใช่กูจะไปเอง ขออภัยนะ ถ้าเสี่ยงชีวิตเพื่อเราครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ข้าก็ยังไม่ทราบชื่อของท่านเลย วันหนึ่งคุณจะรู้เอง <laughs> ถ้าพูดเลือกอะไรกัน มาเถอะโคโน่ เดี๋ยว เอานี่ไปด้วยสิ มันสร้างจากหินเดียวแบบเดียวก็สร้างกับเครื่องจักรแมมมอสนั่น ด้วยสิ่งนี้ถ้าจะสามารถทำลายมันได้ ได้รับรูบี้ รูบี้ มีดรูบี้ มีดกันเหรอ มันเป็น เอ่อ ไอ key item สินะ เอ่อ ruby key แบบ ไป key item โอเค อ่ะ มีอะไรให้คุยไหม ขออภัยนะ ถ้าติอ๋อ โอเค มา ถ้าหญิงซาร่าถูกจับตัวไป แต่ถ้าไม่มีเวทมนต์เราก็มาช่วยเธอได้ ตูมีไอ้เหี้ยมียกตี้เลย อันไหนรู้ซิว่าข้างล่างมันจะมีอะไรบทพูดอะไรเปลี่ยนไปไหมครับ ไม่ว่าไง ทั้งวิ่งช้าว่าไปไหน งั้นเราผู้บรรลุก็สูญเสียให้ผลที่จริงสินะ บรรลุไหมล่ะ สัจธรรม ไหน เฮ้ย ว่าซาว่าท่านหญิงซาว่า อดีตเราผู้บรรลุอ่ะเหมือนเหมือนกันแล้ววันนี้เกิดขึ้นได้ไงอ่ะ คำพูดเดิมครับ โอเค เราขอพักสักคืน ชื่น ไป ออกจากที่นี่แล้วก็ข้างล่างมีอะไรไหมเดี๋ยวขอกลับไปดูที่เดิมก่อนนะฮะอาจจะมีของของหรือยังไง ถ้าสามารถใช้สกายเวย์ ถ้าสามารถใช้สกายเวย์เพื่อไป เพื่อไล่ตามดันดันไปได้โปรดรีบหน่อย ถ้าหญิงซาร่ากำลังตกในอันตราย เป็นไปได้ เป็นไปได้ที่ดันตันจะมาที่ด้วยผ่านสกายเวย์ที่ท่านหญิงซาร่าเปิดเอง แล้วมาอยู่ไหนล่ะ นอกเหนือจากคำโกหก ชื่อ chapter ฮะ เอ่อ ตรงนี้มีอะไรไหม ตรงนี้ไม่น่ามีเนาะ เอ่อ ขึ้นไม่ได้ไหม ขึ้นไม่ได้แล้วครับ อ้าว ทำเถอะล่ะ มันกลายเป็นตรงนู้นไปแล้ว โอเค คงต้องออกไปข้างนอกครับ อาจจะต้องกลับไปที่เดิมแล้วก็ขึ้นไปยังอาณาจักรซิลเนาะ แล้วเราก็ต้องไปทำลายเครื่องไอเครื่องจักรแมมมอธนั่นด้วย ภารกิจง่ายๆครับ แต่ก็ดูเหมือนไม่จะไม่ง่ายขนาดนั้น เอ้ย ไปสิ รออะไร อ่ะ ถ้าเจนับไปยังสกายเวย์เพื่อช่วยท่านหญิงซาร่าแล้ว เร็วจังนะเอง ข้าหวังว่าท่านหญิงซาร่าจะปลอดภัย กูรู้แห่ง อ่ะ มีอะไรขายใหม่ไหมครับ เอ้ย อะไรอะอ๋อ เราไม่แค่ไม่ได้ใส่เฉยแล้วใส่มุรามาสะดีกว่าเอาจริง ถึงงั้นเองมันจะแรงก็เถอะ เดี๋ยวรอให้มันแรงกว่านี้แล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน โอ้ย อืมฮึ อันนี้ไม่มีอะไรเนาะ ก็โดนทับถึกเหมือนเดิมใช่ไหม เฮ้ย ไม่โดนแล้ว What เอ้า แล้ว แล้วเราเข้าไปทำไม โอ้ ผมหมดแล้ว อันนี้ ไอ้ตรงนี้ไปยังพื้นโลก อันนี้ล่ะ อ๋อ มันคือตรงนั้นนั่นเอง โอเค ไหนครับ อ๋อ เหมือนเดิม ไปเรากลับไปที่เดิมครับ แค่แวะมาทักทายเฉย ไป ฟิวฟิวฟิว กลับมาแล้ว ถ้าทำเมชชีไม่โดนโดไปด้วยนะประเด็น ให้ตายเหอะ เอ่อ ข้างล่างมีอะไรไหม ไม่น่ามีเนาะ อันนี้ก็ของเฉยๆ ไป ขึ้นไป สกายเวย์ วับ ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า อาจจะต้องซื้ออีเตอร์ตุนไว้สักเล็กน้อยนะครับ แต่มันจะขายให้เราหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ไม่ว่าไง คำพูดเปลี่ยนไปไหม คำพูดไม่เปลี่ยนไปนะครับ คำพูดเดิมเลย โอเค แนวแนวแนว แนวแทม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  shelter อีเตอร์ เออ มีอะไรน้อย นี่ไง high potion อาจจะต้องซื้อ high potion หน่อยนะ ห้าสิบ รู้สึกว่าไอ้ mid potion เนี่ยมันจะไม่ดีแล้วอะ มันกระจอก มันกระจอกมากเลย เพิ่มไม่ค่อยได้ โอเค เจ็ดสิบครับ ตังค์เยอะอยู่แล้ว อีเตอร์ อีเตอร์เพิ่มเลย อุ้ยสามแสนอืมเจ็ดสิบ <laughs> เอาไว้เพิ่มระหว่างทางฮะไออีเตอร์ธรรมดาเนี่ยทนไอมิดอีเตอร์เนี่ยไว้ใช้ตอนระหว่างต่อสู้เนาะ แนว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  ทำทำแทวแทวแทว อืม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 สกายเวย์ เราต้องเข้าวังไหม อืมเราต้องไปที่ นี่ไงสกายเวย์มาแล้วถึงแล้ว เราต้องไปที่ไหนดีกว่า เราต้องเข้าวังหรือเราต้องไปที่ ปักษาทมิน นั่นแหละคือประเด็น เราไปที่ปักษาทมินไหม ขอ save ก่อนนะครับ เกมเกมนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ชอบชอบหลุดบ่อยด้วย อ่ะเรามาที่ปักษาทมินก่อน อ๋อ เราจะมาทำไมล่ะเออมันเราต้องไปหยุดเครื่องแมมมอสสิเราก็ต้องเข้าวังอยู่แล้วเออ เอ้ย ไป แล้วมันก็ให้ผ่านง่ายๆด้วยนะ แนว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  แต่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  มาถึงวังแล้วครับ พระราชวังซิล อืมมีอะไรเปลี่ยนไปไหม กายจักรวาล น่ามีอะไรเปลี่ยนไหมอู้คันอ่ะเก่าให้อีกรอบหนึ่งแล้วกัน อ้ออู้หูขอบคุณ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อต้นไม้หายไปแล้ว เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวเรา เราไปทางนี้ก่อนไหม ห้องของซาร่าไม่มีครับ ห้องของเจนัทก็ไม่น่ามีเหมือนกัน อืมถ้าเราเข้าไปยัง เอ่อ อันนี้ล่ะ เฮ้ย what the fuck ทำไมถึงมีอันนี้ล่ะ เดี๋ยวนะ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  เอ๊ะทำไมตรงนี้ถึงมีอันนี้ <laughs> ทำไมมันถึงมี save ตรงนี้ครับ แปลว่าเราต้องเข้าไปยังไอ้นี่เหรอ เราเราไปห้องเราไปห้องนั้นก่อนไหม <laughs> ผมว่า ไม่ไม่ห้องไม่ห้องของเครื่องแมมมอสก็น่าจะ เนี่ย ห้องราชินีครับ เฮ้ย อ้าว เครื่องจักรแมมมอสถูกย้ายไปที่วังสมุทรแล้ว เพื่อเริ่มกับอะไร เพื่อเริ่มเก็บเกี่ยวพลังงานลาวอสอ้าว แปลว่าเราก็ต้องเข้าห้องกลางนะครับ โอเค ไป อ่ะ นี่ ใช่ อ่ะ <laughs> มันไม่มีแล้ว มันถูกย้ายไปแล้ว ก่อนหน้านี้เครื่องเกียงพลังงานบลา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 โอเค ว่าไง ไป โอ้ สู้บอสนั่นแหละ รู้สึกเหมือนเพิ่งสู้สู้บอสมาแล้วก็สู้บอสต่อเนี่ยนะ วังสมุทรเสร็จแล้วซิลยังคงอยู่ต่อไป ราชินีกับท่านหญิงซาร่าลงไปยังสมุทรแล้ว ในไม่ช้า เราผู้บรรลุจะมีชีวิตเป็นอมอมตะ ดาดันฮึมทำไมเจ้าผู้อย่างรู้ถึงเข้าไปข้างในได้ถูกข้าต้องมาป้องกันตรงนี้เนี่ยนะ อ้ามาแล้วไงล่ะ แกตายได้ไอ้ดาดัน ก่อนหน้านี้ข้าจะใจปล่อยพวกเจ้าไว้ คิดว่าเจ้าอาจทำให้ผู้อย่างรู้เปิดเผยตัวจริงได้มาได้ แต่ตอนนี้พวกแกหมดประโยชน์แล้ว เจ้าเป็นอดีตแล้ว เป็นอดีตอะเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเองโดน อ่าอันนี้ แล้วตูจะโจมตีไปทำไมวะ มันรอเคาน์เตอร์ใช่ไหม อืม โอ้ ลด เอช พี ครึ่งหนึ่งอะไรอ่ะ น่ารำคาญไปท่าเนี้ย item อ่ะ high potion ไปเลยครับ ไอ้ท่าลด เอช พี ครึ่งหนึ่งสตีนจริง triple ผมว่ามันน่าจะมีแต่ท่า ท่าจบตีลดครึ่งหนึ่งแล้วล่ะ ดูตรงนั้น อ่ะ โดนอ่ะ โดน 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 triple หมดอ่ะ เอื้อ เอื้อรอบที่สอง สามพัน สามพันแปด ประมาณสามพันเก้าแล้วมั้ง เฮีย ไม่ดิเฮียบ้าชะมัด อ้าว ตาย easy ไม่ ข้าจะแพ้ตอนนี้ไม่ได้ ตอนที่มีชีวิตอมตะอยู่แค่เอื้อมแล้ว อ้าว เอียงวะ อ้าว มันหนีไปแล้วครับ อ้าว ง่ายดี ไม่ง่ายได้ไงอะ <laughs> ฟ้ามาขนาดนี้แล้ว ก็ต้องง่ายสิ เออ เตอร์ โอเค เพิ่มครับ เรียงรายการด้วย ไป เซฟ ลงไปยังราชวัง พระราชวังดีกว่า ไป ฟิวลงไป งาม โอ้ ลงไปข้างล่าง โอ้ น้ำมัน ชุบชุบชุบ แนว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 โอ้โห อะไรวะเนี่ย มี save อีกแล้ว save เยอะมากเลยอะ รู้สึกถึงพลังงานด้านมืดในนี้ บางอย่างที่น่ากลัว โหมันสู้มันสู้บอสต่อเนื่องมากเลยนะ เอาจริงๆ ดูทรงแล้ว ซาร่า ซาร่า เพิ่มพลังของเครื่องจักรแบบมอสให้ถึงขีดสุด จุดจุดจุด ซาร่า เจ้ากล้าขัดขืนขัดขืนคำสั่งของแม่อย่างนั้นเหรอ ได้ค่ะทำแม่ บลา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  โอ้โห มันช่างยอดเยี่ยม ดูสิ พลังงานอมหาศาลของลาวอส อืม แต่แนวแนวแนว เราต้องไปขัดขวางนะครับ เพราะผมว่าระหว่างทางก็น่าจะมีมอนนะ โอเค มันควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ไม่ต้องใช้ท่าอื่นแล้ว ดูตรงแล้ว โอ้โอ้โอ้ ดุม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  เริ่มมีกับดักด้วยว่ะ เออ พีลดไหมไม่ลดขนาดนั้น อะไรเนี่ย โอ้ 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 โอ้โห ไอ ไอนี่ ดู ดูมัน มันมาเสกลูกน้องแล้วมันก็จากไปนะครับ แต่แนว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  เฮ้ย มึง เอ็งอะ มานี่เลย อยู่ข้างบนใช่ไหมเมื่อกี้ หายไปไหน เจ็ดแค่มันหายไปเลย โถ่เอ้ย โอ้ยพี่เหลือน้อยมากเลยอะเฮ้ย มาตะ ศิลาความฝัน ศิลาแห่งความฝัน เอ้ยศิลาแห่งฝันถูกใช้มาทุกยุคทุกสมัย เครื่องจักรแมมมอธและจี้สร้อยคอนั่นถูกสร้างขึ้นมาจากศิลานั่นมีดเล่มนั้นก็เช่นกัน พวกเราคือความหวังของเมอร์ซิออที่ถูกรวมผนึกไว้ในมีดเล่มนี้ เร็วเข้า ถ้าเจ้าอยากจะเจอกับราชินี ความหวังอยู่ในมือเจ้าแล้ว โอ้ อ่าข้ารู้สึกถึงมัน ชีพจรแห่งความแห่งชีวิตอมตะ <laughs> พลัง พลังด้านมืดนี่มันอะไรกัน <laughs> อะไรเฮ้ย ก็จับแมมมดฝ่าบาทอันตรายก็ไปที่ทำต่อ โอ้โห ท่านเป้ อย่าหยุดซาร่าเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้น ชีวิตอมตะจะเป็นของเรา ซิลรุ่นซิลจะรุ่งเรืองตลอดกาล <laughs> ข้ารอมาแต่นานแล้ว อะไรปะเนี่ย โอ้ มา ผมว่าข้างหน้าน่าจะเป็นห้องบอสนะครับ เห็นว่ามี อะไรนะ จุด save ด้วย น่าจะเป็นห้องบอสอยู่แล้วข้างหน้า ปิ้วปิ้ว แหวะ เรียบร้อย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอแต่เพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าเนี่ยเราก็อาจเราไม่ต้องอาจจะแล้วเราจะบุกเข้าไปห้องนั้นเพื่อหยุดราชินี ราชินีซิลนะครับ เห็นมีจุด save ตรงนี้ก็แปลว่าข้างหน้าน่าจะใช่ทางแล้ว เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆสามารถกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ